สวัสดีทุกท่านวันนี้พบกับ รายการนิวนะครับเล่นเกมนะครับ ซื้อปืนมาตอนแรกมี 1,000 กว่าเหลือเท่านี้โอ้ ไปดีกว่าไปทดสอบปืนดีกว่า ได้อะไรดีเนี่ย อันนี้ก่อนให้คนมันน้อยๆหน่อยนะ เยอะแล้วแหละ ไปเลย เร็วสิวะ เสียตังฟรีเลยตู เกรียน โอเค เราใช้ปืนนี้ นี่ ตอนแรก มีกระสุนเยอะกว่านี้นะครับ แต่ว่าที่จริงมีเงินมีอันนั้นเยอะกว่านี้ครับ แต่ว่าผมเอาไปฟุ่มเฟือยไปซื้อปืนกระบอกเดียว600ดูช่างมัน เดี๋ยวยิงคนเล่นไปวันๆอัดคลิปไปเดี๋ยวก็ได้เพิ่มเองไม่ได้เพิ่มก็ไม่ต้องซื้ออะไร ซื้อมาเล่นๆหน่อยเพราะมันเป็นเกมไม่ ช่างใครมาจะดึง ตูจัดคลิป ตูจัดคลิปเอ้ยโคเท ไปเลย let's go เอ๊ะ เหี้ย มีเพื่อน ไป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  ไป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 ก่อนที่เราจะโดนต่อยตูด ว่ามันขึ้นอะไรเนี่ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ขึ้นเฮลิคอปเตอร์หรือขึ้นอะไรเนี่ย โอ้ เวกเอสวี Fuck Fuck there ผมก็ เนี่ยครับผมซื้อปืนนี้ครับ reload ดิมัน reload ไง ขอชักก่อนแล้วค่อยเติมแล้วค่อยปื๊ด โอเคครับ ขึ้นรถหรือว่าอะไรเนี่ยหรือเพิ่งเล่นเนี่ยโอ้โห รถคันแบบนี้เลยเหรอเนี่ย ขอไปครับแหลกแหลกแหลก เอาพลี ไป เออเหรอ โอเค แล้วรัศมี500 เมตร สองคน พร้อม สองคนพร้อม ตะกี้ ถ้างั้นผมขอตัดคลิป มีคนคุยมาว่าขอตัดคลิปนะครับ เอาจากตอนที่ตัดมาเมื่อตะกี้ เล่นด่านนี่มันเบสิกหน่อยดีกว่า96ไปเลย เฮ้ยขี้เกียจเว้ยต้องเสือกเอาอัพลงคลิปอีก เป็นพวกตำรวจเดี๋ยวก็ชอบดี โดนหลอย โดนหลอยอะโดนหลอย ขอจบคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆไม่ได้ทำอะไรมากนะ แค่มาเล่นแก้เบื่อค่ะนะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวีดัสสวัสดี